รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ มา คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ ผมดีเจโป้งนะครับ ไม่หล่อไม่ฟิ้งฟุ้งแต่มีมุ้งกันยุงลายครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Street Rider Holiday นะครับ ทางททบห้าแห่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ แน่นอนนะครับรายการของเราเนี่ยนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับเดินทางโดยเจ้าสองล้อนะครับแล้วก็จะไปพบเรื่องราวดีๆต่างๆนานามากมายนะครับที่เป็นประโยชน์กับชีวิตนะครับรวมไปถึงสาระน่ารู้เพียบเลย โดยผมจะมีเพื่อนกลุ่มต่างๆนะครับร่วมเดินทางไปกับเรานะครับแตงโมหวานหวานเอ่อเงาะอร่อยอร่อยนี่ถ้าติดว่าไม่ยืนอยู่นี่จะไปช่วยเขาขายแล้วนะครับปะท่อโอ้ ไม่ต้องบอกเลยทีเดียวว่าที่นี่ที่ไหนที่นี่บางนกแขวกนั่นเองสมุทรสงครามละครับ และแน่นอนนะครับวันนี้ครับคุณผู้ชมผมก็ได้นัดเพื่อนนะครับอีกหนึ่งกลุ่มนะครับซึ่งเป็นหนุ่มหล่อสาวสวยเลย <laughs> แต่ว่าเขาจะพาผมไปเที่ยวที่ไหนบ้างคุณผู้ชมตามผมไปเลยครับ <laughs> โอเคเลยครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับ ผมก็ได้เดินทางมาถึงจุดนัดหมายแล้วนะครับ MF Motorrad นะครับ BMW แต่ว่าคนที่ผมได้นัดหมายในตอนนี้เขาจะเป็นใครแล้วเขาจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนบ้างใน Street Rider Holiday นะครับตามผมไปเลยครับ
You never said, never said you were the one to play with fire. But when there's no clear evidence of who shot first and who's the liar.
ฮัลโหล
อ้าว
ค่ะสวัสดีค่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับสวัสดีครับ
รับสวัสดีครับจากรายการ Street Rider Holiday ครับผม ก็ผมดีเจโป้งครับที่นัดไว้เอ๊ะนัดกับคุณหญิงคุณแบงค์ไว้ อันนี้คุณหญิงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ว้ายใช่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เหมือนกัน จะบ้าเหรอคุณ เออ อันนี้คุณแบงค์อันนี้คุณแบงค์
ผมผมแบงค์ครับครับ
อันนี้น้องหญิงค่ะ
แล้วก็ น้องหญิงครับสวัสดีครับอุ้ยท่าน
ค่ะ
สวัสดีครับผม
ผู้บริหารสวัสดีครับ
ครับผมแซมครับ
โอ้คุณแซมคุณแซมเป็นเจ้าของ
ครับผม ครับ
ก็โอ้โหสุดยอดเลยครับ งั้นเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตเอ่อช็อปตัวน้องสองท่านนี้พาผมไปขี่รถเล่นหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับยินดีครับผม
โอ้ยคุณแซมผู้บริหารของ MF Motorrad BMW ใจดีจริงๆเลยครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ผม ขอบคุณครับผมขอตัวนะครับผม
เอ่อ ครับได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดคุยทำความรู้จักกันสักนิดนึงนะครับขอบคุณครับ
ครับ ได้ ได้ครับตามสบายเลยครับ
อุ้ยเขาน่ารักอย่างนี้ตลอดเลยไหมฮะ
ใช่ครับน่ารัก
น่ารักตลอดเลยเนาะโหเยี่ยมเลย
น่ารักมากๆค่ะ
แล้ววันนี้จะพาพี่ไปเที่ยวไหนบ้างครับเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ระแวกนี้เดี๋ยวเราจะพาไปใกล้ๆนะคะ ตลาดน้ำอัมพวา เคยไปไหม
โอ้ตลาดชื่อดังนี่แหละของโปรด
เดี๋ยวแบงค์จะพาไป
วัดค่ายบางกุ้งครับ
อุ้ยเจ๋งอะอยากเห็นของจริง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวร้อนเนาะ
ได้ครับพี่
ได้ค่ะ
โอ้ไปเลยเนาะ
โป้งดีเลยครับครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับผมเดี๋ยวครับผมพี่โป้งครับผม
เอ่อ อะไรครับคุณแซม
พอดีมีของ
จะจะจะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอให้สองคนนี้พาไปหน่อย
ไม่ครับ
ขอให้สองคนนี้พาไปหน่อย
ให้ไปครับให้ไปครับผมแต่ว่า
ขอให้ไปนะ ไม่ใช่อยู่ดีไม่ให้ไปนะครับ
ให้ไปครับแต่พอดีมีของที่ระลึกให้นะครับ
ให้ไป อุ้ยจริงเหรอบ้าเก่งใจโอ้โห
ครับผม ไม่เอาเหรอครับ
เก่งใจ
เอาครับขอบคุณครับโอ้โห
ครับผม นี่ครับ
I know your motives too well.
เอาละครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้เลยขอบคุณมากครับขอบคุณแซม
ขอบคุณครับ
ครับ
So don't start a fire if you're not gonna put it. And I know your motives too well. I know you kiss and they you. Got an official inquiry into the path that I am taking in my life. It's conducted when I.
อันนี้เป็นช่องเป็นช่องประตูโบสถ์นะครับ ถ้ามองไปเนี่ยเราจะสังเกตว่าเราจะเห็นพระประธานนะครับ
อ๋อใช่ครับ
ใช่ครับ เป็นจุดไฮไลท์ครับจุดนี้
นี่คือพระประธานอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ครับ เป็นจุดไฮไลท์ครับ
สุดยอดอ่ะ โอ้โหบรรยากาศก็เรียกว่าร่มรื่นแล้วที่วัดนี้ฮะมีความพิเศษยังไงมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจยังไง
ก็คือเป็นวัดของสมัยสมเด็จพระเจ้าตากครับ ประมาณ สองร้อย กว่าปีเศษแล้วครับวันนี้
แล้วอันนี้นี่พระองค์มาทำอะไรที่นี่ล่ะ
อ่าก็คือตอนที่สู้รบกับพม่า
ครับ
นะครับ ก็ใช้วัดค่ายบางกุ้งเนี่ยเป็นฐานที่มั่น
อ๋อเป็นฐานทัพโอ้ถึงว่า
นะครับเป็นฐานที่มั่น เป็นฐานทัพนะครับ แล้วก็ใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
โหนี่เจ้าถิ่นเลยเนี่ยเอ้ยว่าแต่ว่าเออเรายังไม่ได้แนะนำตัวคุณผู้ชมอย่างเป็นการทางเลยเอ้ย
การค่ะ
ทางการ
เออทางการมาโทษเออ
หนูก็จะเล่นตาม
อ่างั้นเดี๋ยวเริ่มจาก Lady First ก่อน
สวัสดีค่ะ น้องหญิงนะคะ ดุสิตานาสุริยวงศ์ค่ะ
อืม
ก็เป็นเซลล์อยู่ที่ MF Motorrad นะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์นะครับชาคิดแสวงหาบุญครับเป็นเซลล์ของ MF Motorrad เหมือนกันครับ
อ๋อก็เลยมาอยู่ในส่วนดูแลลูกค้าส่วนของฝ่ายขายใ
ใช่ครับ
ใช
ช่ไหม่ ถ้าสมมุติว่าเราเรามาดูแลคนที่เขามีกำลังซื้อแบบเนี้ยคุณลูกค้าเขาอาจจะหงุดหงิดอาจจะเยอะกับเราอะเจออย่างนี้จัดการกับคุณลูกค้ายังไงฮะ
ตามใจเขาค่ะ ทั้งหมดทั้งมวล
อืม
คือเราก็ให้แบบว่าให้เขาเป็นหลัก คืออันเนี้ยมันคือความสุขของเขา ถ้าเขาเอาไปอยู่กับเขาแล้วอะหนูอยากให้เขาได้รับความสุขที่สุดเหมือนสิ่งที่หนูเคยเจอ
อืม อืม อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะว่า หนูก็อยากได้แบบอย่างเงี้ยรถคันเนี้ยคือมาอยู่กับหนูอะหนูมีความสุขมาก
ครับ อืมเอ๊ะแล้วจะอย่างนี้ติดตามผลงานได้ที่ไหนฮะที่โชว์รูม
ใช่ครับ ติดตามผลงานได้ที่โชว์รูม Facebook โชว์รูมเลยครับ
อ้าว อ๋อแล้วมีที่อื่นไหมเห็นบอกเร็วๆนี้มีอีเวนต์เหรอ
มีอีเวนต์ใช่ครับ ที่ Motor Expo ครับ
อ๋
ก
วันที่หนึ่งถึงสิบ
อ
็
สามเจอพวกเราได้สองคน
ใช่ค่ะ
โอ
ใช้
เดี๋ยว่ไปเจอตัวเป็นๆเลยโอ้เยี่ยมเลยครับผมถามสองท่านนี้หน่อยเริ่มขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยสองล้อเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ใช่ครับที่บูธบีเอ็ม ใช่ครับ
คือเริ่มหัดขี่น่าจะอายุประมาณมหนึ่งมสอง
โอ้โห
ขับแบบ Honda Dream
ขอขับ Honda Dream ด้วย
ของคุณพ่อ
อ๋อของพ่ออ่ะแล้วของน้องแบงค์แล้วฮะเริ่มขี่
ของผมใช่ไหมครับ ผมเริ่มขี่จริงๆเนี่ยผมเริ่มขี่มาประมาณสี่ปี
มอเตอร์ไซค์ อืม
ก่อนหน้านี้ที่บ้านไม่ให้แตะมอไซค์เลย
อืมเพราะว่าเขาก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับจนเรียนจบมหาลัย
อืม
ก็เลยแอบซื้อ
ครับ แล้วพอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเนี่ยทัศนคติของที่บ้านเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนครับเพราะว่าตอนเราขี่เนี่ยนะครับเราก็พยายามบอกเขาว่าเรา
อืม
safety
ครับ
อุปกรณ์หมวกถุงมือให้เขาเห็นว่าเรา safety
ใช่ ต้องครบอืมอืม
นะครับแล้วเราก็พยายามไปเรียนเข้าคอร์สต่างๆนะให้เขารู้ว่าโอเคเราได้มีได้ผ่านการฝึก
อืม อืม ทักษะ
มาแล้วทักษะมาแล้วใช่ครับ
อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
ใช
อ่ะงั้นเอาเป็นว่าผมขอถามรถคู่ใจหน่อยดีกว่าตอนนี้คือใช้คันนี้อยู่
่
ครับ เอส พัน ดับเบิล อาร์ ครับ
พิเศษยังไงฮะ เอส พัน ดับเบิล อาร์
ความพิเศษของมันนะครับคืออ่ากำลังเครื่องยนต์ครับกำลังเครื่องยนต์
ค่ะ อืม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า
คือตัวนี้นี่สมรรถนะแรงเลยเป็นรถแข่งป่ะฮะอันนี้
อ่าใช่ครับลงสนามได้เลยตัวนี้ลงสนามได้เลยใช่ครับ
อ๋อลงสนามได้เลยโอ้โห อ่ะแล้วของน้องหญิงอะ
ค่ะ
ดูตัวกระเปียกนึงเนี่ยโอ้แต่ขี่รถคันเบ้อเริ่มอ่ะอันนี้รถคู่ใจคืออะไรฮะ
F แปดร้อย จี เอส
เอฟ แปดร้อย จี เอส อ๋อคันนี้ก็คือเป็นเหมือน motard ป่ะ
ใช่ค่ะ ออกแนว Enduro Motard
อ๋อ Enduro motard วิคุยไม่ต้องเยอะพี่อยากไปขี่ต่อแล้วอะ
ได
ได้ครับได้
เพราะว่าเริ่ม
้
เลย
ติดใจหลงเสน่ห์มาแล้ว
ได้ครับ
เหมือนเห่อแฟนใหม่
เจอแฟนใหม่
โอเคไปแล้วนะ
ได้เลยครับพี่โป้ง
โอเค
เดี๋ยวหญิงพาไปอีกที่หนึ่งโอเค
ไปกันครับ ได้โอเคไปเลยครับครับ
ค่ะไป
โอ้โหบรรยากาศเป็นใจมากเลยอ่ะวันนี้ไม่ร้อนนะคุณ
ครับ
อากาศดีมาก
แบงค์เนาะ นะ
ใช่ครับพี่โป้ง
ใช
น้องหญิงเนาะ
่
ที่นี่ที่ไหนอะครับ
เป็นอาสนวิหารแม่พระบางเกิดค่ะ
อ๋อหรือว่าพระแม่มารียานั่นเองนะครับหรือว่าเราจะรู้จักคือพระแม่มารีนะครับอันนี้เป็นศิลปะแบบอะไรฮะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นศิลปะแบบโกธิกค่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าศิลปะกอธิกเนี่ยจะเป็นกระจกสีแล้วก็เป็นยอดโดมแหลมแบบนี้โหสวยงามมากเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ แล้วก็ประดับด้วยกระจกที่นำเข้าจากฝรั่งเศสด้วยค่ะ
อือหือไม่ธรรมดานี่นี่แต่ว่าแต่ว่าคือเมื่อกี้นะเอ่อวันนี้การขี่รถของเราอะแบบขอบคุณมากเลยเพราะว่าวิวทางนี่สวยแล้วแบบมีเล่นโค้งแล้วตอนที่ข้ามอ่าสะพานแม่น้ำแม่กลองใช่ไหมดังขึ้นมาในหัวพี่โป้งเลยแววแสงดาวดวงเราร้องดังอย่างนี้เลย
ได้อย่างนี้เลยครับ
นะครับเออเอาแต่ว่าเอาเป็นว่าเราคุยเรื่องการขี่รถบ้างดีกว่าเอ่อปกติเนี่ยเราใช้รถในบริบทอื่นไหมครับใช้ในชีวิตประจำวันไหมก่อน
ผมใช้บ้างครับแต่ไม่เยอะส่วนมากจะใช้อ่าขับขี่ในสนามมากกว่าก็วิ่งถนนบ้างเล็กน้อยแล้วก็เอาไปฝึกซ้อมในสนาม
ทำไมใช้บ้าง อืม ครับ
กับลูกค้า
โอ้เยี่ยมเลยเพราะว่าอันนี้ก็คือต้องแนะนำลูกค้าด้วย
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อืมอ่ะแล้วสาวสวยของเราล่ะครับน้องหญิงครับ
ส่วนใหญ่หญิงจะออกเป็นคือขี่ในชีวิตประจำวันด้วยแล้วก็แต่ถ้าเป็นวันหยุดหรือว่าเวลาที่ลูกค้าออกรถไปแล้วเราก็จะมีการแบบว่าพาลูกค้าออกทริปเช่นเดียวกัน
อือฮึ เคยเคยไปแบบว่าทริปไหนที่ประทับใจหรือไปทริปไหนที่มันแบบไกลๆบ้างครับคันนี้
ก็จะเป็นซาปาเวียดนามค่ะ
โอ้โห
ไปใช้เวลาเอ่อไปกลับประมาณ สิบเอ็ด วันที่ไปคือเป็นเมืองหมอก
อืม โอ้โห
โรแมนติกบ้ามากๆเลยก็ว่าได้ใช่ขี่ในเป็นหุบเขา
โรแมนติกมากๆเลย น้องแบงค์มีทริปแบบประทับใจบ้างไหมครับ
เป็นทริปวังน้ำเขียว
อ่าวังน้ำเขียว
นะครับ ก็คือขับไปตอนหน้าหนาว
โอ้โหอากาศสุดยอด
ขี่ไปกับลูกค้ากับเพื่อนๆ ใช่ครับก็
อืม
ขี่ไปเล่นโค้ง
โอ้
Oh, why doesn't
เอาเป็นทริปที่แบบ bad impression แบบที่ต้องจำแบบเตือนใจตัวเองอะ bad impression ในทริปซาปา
ก็คือมีเพื่อนที่ร่วมทริปนะคะ
ครับ
เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
อืม
คือล้มประมาณ ยี่สิบ กว่าครั้ง
ล้มยี่สิบกว่าครั้งรถตัวเองล้มขี่ล้มขี่ล้มเงี้ยเหรอ
ใช่ใช้เอฟ แปดร้อย เหมือนกัน
โหนี่ต้องนับถือใจเขาเลย
ของผมก็เป็นวังน้ำเขียวเหมือนกันครับอ่าเพื่อนแหกโค้งต่อหน้าเลย
ครับ
ก็คือผมขี่ตามเขามาด้านหลัง
ครับ
แล้วมันเป็นโค้งหักศอกเขาพยายามเข้าแล้ว
พยายามจะแบบว่าพับแล้ว
พยายามเทแล้ว
อืม
นะฮะแต่ไม่ไป
อืม
ก็แหกไปต่อหน้าเลย
ผมว่านะถ้าผมมาที่อัมพวาเนี่ยนะผมต้องเดินตลาดน้ำอ่ะไม่งั้นผมรู้สึกผมไม่ถึงอ่ะ เออ
ได้ได้เดี๋ยวแม่หญิงพาไปค่ะ เดี๋ยวพาไปหาของอร่อย
ไอ้ยะ เอ้ยนั่นแหละคือไฮไลท์ในชีวิตของการขับขี่และได้กินของอร่อย
ๆค่ะ ได้
โอเคไปงั้นพร้อมนะไปกันเลยโอเคครับไปแต่งตัว
โอเค ค่ะ ค่ะ
Oh, why doesn't anybody hug?
สวัสดีค่ะ หญิงดุสิตานาสุริยวงศ์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยสงสัยมาว่าผู้หญิงตัวเล็กอย่างหญิงนั้นนะคะ มีวิธีการบังคับรถอย่างไรนะคะสำหรับเจ้า Bigbike คันนี้นะคะ ก็แหมไซส์ใหญ่ซะเหลือเกิน เดี๋ยววันนี้หญิงก็จะมาแบ่ง trick เล็กๆน้อยๆ ในการที่เราจะตั้งรถนะคะ ก็คือเราสามารถถ่ายเทน้ำหนักนะคะ แบ่ง balance ไปหาอีกฝั่งได้ ถ้าเกิดรถน้ำหนักหันมาทางนี้นะคะ น้ำหนักก็จะอยู่ทางฝั่งนี้ เราก็จะเห็นได้ว่ารถมันหนักมาก trick เล็กๆนะคะ ก็คือเราแค่บิด มาทางนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็กดโช้ค แล้วก็ผลักไปอย่างนี้ เราก็สามารถตั้งรถได้แล้วค่ะ
Tiny eyes, what we made for some. So what we
หญิงก็หวังว่าสำหรับ trick นี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับ biker หลายๆท่านนะคะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมไปลองใช้ดูนะคะ
Death Wish Debbie and a Demerol. She's got a prescription, says she's gonna take 'em all. A crush on the cowboy at the pharmacy. She needs a little something anyone can see that she's sick, sick, sick tonight. Gonna make it alright, alright, alright. She better make it quick, quick, quick tonight. Gonna make it alright, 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 alright.
สมุทรสงครามนี่เขาก็มีวิวอะไรแบบดีๆนะมีแม่น้ำแล้วก็มีความหลากหลายเยอะอย่างเงี้ยอย่างเห็นแบบบ้านริมคลองอะไรเงี้ยเนาะแล้วเป็นไงบ้างฮะ one day trip วันนี้ฮะ
จริงๆ หนูต้องถามพี่ว่าเป็นยังไงบ้าง
เอาเหรอ
เพราะว่าเราสองคนพาพี่มา
<laughs> อ๋อพามา โอ้รู้สึกว่าถนนก็ดีได้เล่นโค้งด้วยได้ลองสมรรถนะรถด้วยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ อาหารก็อร่อยที่พาไปอ่ะเป็นกะเพราอ่ะแต่เป็นกะเพราปูอ่ะแล้วแบบปูปู
อ่า
เยอะมาก
โอ้โห
แล้วก็พี่พงษ์ชอบอะไรอีกอ่ะอ๋อโบสถ์คริสต์อ๋อโบสถ์คริสต์สวยมากนะครับก็เป็นศิลปะที่เราไม่ได้เห็นอยู่ประจำอ่ะเนาะแล้วเป็นโบสถ์คริสต์ที่เรียกว่ามีการผสมผสานคุณจะเห็นว่าโบสถ์คริสต์เนี่ยกลับมีภาษาจีนอยู่บนโบสถ์คริสต์ด้วยอ่ะเออไม่รู้คุณเคยสังเกตกันว่าแปลไม่ได้หน้าได้เฉย
ใช่ค่ะ แปลได้ใช่ไหมคะ โอเค
ครับผม อ่ะงั้นขอถามกับพวกเราบ้างดีกว่าเอาน้องหญิงฮะวันนี้เป็นไงบ้างมีพี่โป้งมาขี่รถด้วยผมขี่เป็นไงบ้างอะ
พี่เก่งเลย
เก่ง
เก่งเก่งเก่งค่ะพี่เก่งเลยสนุกค่ะ
<laughs> จริงเหรอจริงเหรอ เออ
สนุกแล้วก็
คือจริงๆผมจะบอกว่า จี เอส ขี่ง่ายมากกว่าอืมขี่เนียนขี่
อ๋อง่ายใช่ไหมคะเห็น
smooth
เห็นคันยักษ์ๆขนาดนี้แต่ว่าเป็นไงบ้าง
เบาพลิ้วยกก็
เรา
นี่เหรออะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วคุณแบงค์อ่ะคุณแบงค์ขี่ปิดตูดให้ผมหลาย
อืม
ใช่ครับก็อย่างที่ผมขี่ปิดท้ายพี่โป้งนะครับแล้วก็สังสังเกตในการขับขี่ของพี่โป้งเนี่ยพี่โป้งค่อนข้างที่จะขับขี่ปลอดภัยเลยทีเดียว
ครั้งเหมือนกัน ครับ อืม
จังหวะเวลาจะแซงซ้ายแซงขวาพี่โป้งจะเปิดสัญญาณไฟบอกตลอด
เปิดไฟใช่ใช่
ใช่ครับแล้วก็จะมีสัญญาณมือให้ตลอด
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
ใช่
หนึ่งกลัวเจ็บสองกลัวทำคนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าบางทีเขาเดาเราไม่ได้ว่าเราจะไปทางไหนถูกไหมเออนี่แหละ
อืม ใช่ใช่ครับถูกต้องใช่ครับ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พี่ว่องพี่ว่องถามหน่อยเอ่อในฐานะที่เราเป็น
จริง
biker อยากจะฝากอยากจะเตือนอะไรบ้าง
ก็ของผมนะครับอยากจะฝากอ่าชาว biker นะครับก็ ขับขี่เรื่องการขับขี่ปลอดภัยเนี่ยครับสำคัญเพราะต
เปิดไฟใส่หมวก
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย อ่าเราเห็นจากตามกระแสข่าวก็ดี
ครับ
นะครับกระแสข่าว biker ตอนนี้ค่อนข้างจะลบเยอะ
อืม
นะครับเนื่องจากว่าอ่าคนขี่เนี่ย นะครับ ขี่กันแบบ สวีสวาไม่ค่อยระวัง ต้องขี่ตามกฎหมาย
อืม
นะครับต้องยึดกฎหมายเป็นหลัก
ครับ
นะครับ แล้วก็ขี่ด้วยความระมัดระวัง
อืมอะไรอย่างน้องหญิงนะฮะน้องหญิง
ก็อย่างที่เห็นค่ะ อย่างวันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ safety ค่ะ
อ่าชุดพร้อมหมวกอุปกรณ์เสื้อแล้วก็กาดจะสังเกตได้
ใช่ค่ะ
กาดรองเท้านี่อย่างกับแม็กแม็กเลยทีเดียวโอ้โห
ใช่แล้วค่ะเพราะด้วยความที่น้องหญิงเป็นคนตัวเล็กมากๆ ก็เลยต้องแบบ
อืม
safety
อืม
อย่างรุนแรง เพราะว่าคือด้วยความที่แบบถ้ารถอะค่ะมันล้มมันยังมีอะไรเปลี่ยนแต่ตัวเราเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนเพราะฉะนั้นรักในการขับขี่เราก็ต้องรักตัวเองด้วย
อืม อ่า เนาะ ดูแลดูแลตัวเองด้วย มาวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องหญิงแล้วก็ขอบคุณน้องแบงค์นะฮะจาก
ครับ
MF Motorrad มากๆเลยนะครับที่
ครับ
ค่ะ
ให้ได้ลองเจ้า บี เอ็ม จี เอส ด้วยเอาละครับแล้วยังไงอย่าลืมติดตามพวกเรานะครับในรายการ Street Rider Holiday นะครับก็ทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับกับช่วงเวลาดีๆนะครับ สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีทางททบห้าแห่งนี้นะครับวันนี้พวกเราทั้งหมดก็คงจะต้องบอกว่า ถึงแม้ม้าจะไปเร็วเพียงใดแต่ลาไปก่อน สวัสดีครับไป
สวัสดีค่ะ ป้า
แต่งตัว <laughs> ได้ขี่แล้ว